ตั้งใจฟังมันจั่งสิเข้าใจ มันจั่งสิฮู้ยิน ถ้าบ่ตั้งใจฟังอีหลี มันคิดไปทางใหม่ มันบ่เข้าใจอีหลีเด้ คือฟังอยู่ แต่ว่าหังคิดไปเรื่องใหม่พุ้น บ่ได้เข้าใจ แม่นบ่ <laughs> หาแต่แนวด่าหลาย <laughs> ถ้าเฮาตั้งใจฟังจดจ่อกับพิจารณาตาม อันนั้นแหละเข้าใจ นั่นคือความเข้าใจ แต่ว่าความเข้าถึงกับความทำได้นั่น เอาไว้พิจารณาเฉพาะตนทีหลัง จักก็ล่ะ เวลานั้น เฮาไปอยู่ผู้เดียว หรือไปอยู่นำท่งนำท่านั่นแหละ อยู่ผู้เดียวนั่นแหละ แล้วจั่งจ่อเข้าใส่จิต มีสติกำกับจิต แล้วคิดพิจารณาตามธรรมที่เพิ่นแสดงออกมาเด้ มันจั่งเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็สิเริ่มรู้แจ้ง ก็สิเริ่มเห็นจริงตามประสบการณ์จริงที่เจ้าของเป็นมา <coughs> จั่งว่าคำว่าธรรม ธรรม ธรรมนี่แปลว่าความจริงของชีวิต ความจริงของชีวิตเฮาเอง ความจริงของชีวิตผู้อื่น ความจริงของโลก ความจริงของสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว เกิดเท่าใดตายเท่านั้น ดับเท่านั้น ขาดสูญไปเท่านั้น บัดนี้สาเหตุแห่งความทุกข์ สาเหตุแห่งความเกิดของคนทั้งเบิด สัตว์ทั้งเบิดในโลก พระพุทธเจ้าใช้นามรวมคำว่าสัตว์นี่แปลว่าผู้ยังมีตัณหาอยู่ นี่เอิ้นว่าสัตว์เบิด บ่ว่าสิเป็นคน บ่ว่าสิเป็นสัตว์เดรัจฉานนรกก็ตาม เทวดา พรหมก็ตาม เพิ่นเอิ้นสัตว์เบิด ถ้ายังมีคำว่าความอยากในความคิดปรุงแต่งนิดหนึ่งน้อยหนึ่ง เอิ้นว่าสัตว์ บัดนี้คนเฮาทุกข์เพราะว่าหยัง ทุกข์เพราะว่าความอยากได้ดังใจ อยากให้บุคคลผู้นั้นเป็นไปตามใจที่กูคิด อยากให้คนผู้นี้เป็นแบบนี้ ลุงป้าอาอาว ลูกหลานเหลนหล่อน อยากให้เป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ถ้าเขาบ่เป็นแล้วก็นำเรื่องของเขาเข้ามาคิด โอ้ย มันบ่น่าเฮ็ดจั่งซั้นเลย มันบ่น่า มันเฮ็ดจั่งซั้นก็ดีแล้วนะ มันออกมาหยัง แล้วแต่สิปรุงแต่งไปเด้ ทุกข์เพราะว่าหยัง พวกเจ้าเอาความรู้สึกนึกคิดไปไว้กับผู้อื่นเบิด เอาไว้กับผู้อื่น เอาไว้กับสัตว์อื่น เอาไว้กับสิ่งอื่น เห็นบ่ นั่นแหละ เอาไว้นำคนผู้นั้นผู้นี้ ว่าได้เอาไว้นำสัตว์เลี้ยง เอาไว้นำต้นไม้ เอาไว้นำนา เอาไว้นำรถ เอาไว้นำบ้าน แม่นบ่ล่ะ ความรู้สึกนึกคิดของพวกเฮานี่ มันอยู่หั่นเบิด มันเลยบ่ทันความทุกข์อันแท้จริงนี่ ถ้าบ่มีธรรมของพระพุทธเจ้าเข้าไปเทียบ เข้าไปเฮ็ดให้เฮานั่น น้อมเข้ามาใส่ความคิดของเจ้าของคักๆ มันเด้ มันจั่งได้ เนี่ย นั่นแหละ เพิ่นจึงบอกว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจ ดับก็ดับที่ใจ เกิดก็เกิดอยู่ใจ ความคิดนั่นแหละ จะไปคิดไปอย่างใหม่ เวลาเฮาเป็นห่วง หรือเฮาไปเห็นบ้านหม่องนี้ก็อยากเฮ็ด หม่องนี้ก็อยากเฮ็ด วุ่นเข้าโลดแม่นบ่ บัดนี้ไปเห็นงัวเห็นควาย คือจ่อยแท้ อยากขายเท่านั้นเท่านี้ เฮ็ดจั่งใด ถ้าเขาพ่อค้ามาเบิ่งให้ อยากได้ 80,000 เนาะ เขาคันให้ 60,000 โอ้ย บ่เอาแล้ว เก็บเข้ามาคิดอยู่จั่งซั้น ในสัตว์เลี้ยงก็ดี ในคน ในหมูหมากาไก่แมว พวกเลี้ยงปลาจั่งซี้ เล็งแต่อยู่กับปลาตีหางแนวนั้นแนวนี้เนาะ พวกเลี้ยงไก่ก็คิดนำไก่ เกล็ดขัดแบบนั้น เกล็ดขัดแบบนี้ ขนหมาน ขนบ่หมาน แตกก้อย ไก่หัก ไก่แทง นี่มันอยู่นำสิ่งเหล่านี้เด้ แม่นเบิด ไปเห็นหยังก็ซ่าง ความคิดแล่นไปตามสิ่งที่ตาเห็นเนาะ ปรุงแต่งในสิ่งที่ตาเห็น ได้ยินเสียง ความคิดก็ปรุงแต่งเข้ามาในเสียง มีสองอย่าง พอใจกับไม่พอใจ เห็น นี่ พอใจ ถ้าผู้นี้บ่พอใจ นั่นทุกข์เกิดในสองอย่างนั่นแหละ ได้ยินเสียงก็คือกัน เขาสิเว้า เขาสิด่า เขาสิยก เขาสิย้อง พอใจกับบ่พอใจ ถ้าพอใจก็ปรุงแต่งเนาะ ถ้าบ่พอใจก็ปรุงแต่งคือเก่า แม่นบ่ล่ะ วิธีดับมันสิไปยากอีหยัง ก็ยังรู้เท่าทันความคิด ถ้าเฮาบ่คิดปรุงแต่งเรื่องใดก็ซ่าง เรื่องใดก็ตาม ถ้าไม่คิดเนี่ย ให้ได้ดั่งใจตัวเองเด้อ นี่ จุดสำคัญ ถ้าไม่คิดให้เป็นไปดั่งใจที่ตัวเองคิด ยึดมั่นนั่นแหละ ถือไว้ว่าต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้ คำเว้ามื้อนี้ต้องแบบนี้นะ ตาเฮาเห็น เฮาบ่ปรุงแต่งเลย เฮาบ่นำเข้ามาคิดเลย จบแล้ว ขาดแล้ว ดับภพชาติแล้ว หูได้ยิน เฮาบ่ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เป็นไปดังใจที่ตัวเองอยากให้เป็น ขาดแล้ว ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ จมูกแนวใด ถืกกลิ่นก็หอมเด้ อยู่ไสฮึ นำไปหามาปลูกก็เป็นดอกไม้เนาะ ถ้าเป็นน้ำหอม ไปถามเขา เขาขายอยู่ไส ก็ว่าเด้ ยี่ห้อหยังเนาะ ถ้าเป็นของกินเด้ ลิ้นเด้ อันนั้นชื่อว่าจั่งใด อันนี้ชื่อว่าจั่งใด ขายอยู่ไส หม่องหั้นหม่องนี้เนาะ ก็ไปจั่งซั้น ตา หู จมูก ลิ้น กาย สัมผัสสัมพันธ์ ก็เดี๋ยวฮ้อนก็สูนให้ฮ้อน หนาวก็สูนให้หนาว แม่นบ่ล่ะ อากาศเป็นจั่งซั้น ด่าฟ้าอากาศไป <laughs> นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น วิธีระงับก็ดับที่ใจเฮานี่เอง ความคิดทั้งหลายนั่นแหละ เพิ่นเอิ้นว่าปรุงแต่งก็คือความคิดนั่นแหละ ให้เป็นไปได้ดั่งใจ ก็คือความยึด เพิ่นจึงว่า ความอยากกับความคิด คิดให้เป็นอยาก อยากแล้วให้เป็นยึด ยึดให้เป็นอยากได้ดังใจเจ้าของ เจ้าของอยากให้เป็น อยากให้ลูกหลานเป็นจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้ ดิ้นรน ที่ผู้มันฮ้อนเจ้าของเองเนาะ กระวนกระวายจั่งซั้นจั่งซี้ คือว่ามันกลับโรงเรียนค่ำจั่งซี้ ไปเฮ็ดหยังน้อ น้อ ห่วงสารพัด เว้าไปคิดไปเนาะ ไปหาบักห่านั่นล่ะบ่ ไปหาบักนั่นนี่ เขาไปหามแห่อยู่ไสน้อ น้อ ไปเด้ แม่นบ่ล่ะ มันอยู่กับนำจั่งซี้ ความรู้สึกนึกคิดของคนมันอยู่กับจั่งซี้นั่นแหละ ทุกข์ก็ทุกข์ก็เพราะว่าอันนี้แหละ บาดนี้ความในลึกเข้าไปอีก ภพได้เกิดขึ้นแล้ว นี่ บาดนี้ ในขณะที่เฮาคิดปรุงแต่งเป็นไปในความรู้สึก นี่ภพได้เกิดขึ้นแล้วเด้นี่ พวกเจ้าไปสู่กามภพ รูปภพ อรูปภพแล้ว แต่ว่าส่วนมากมันสิอยู่ในกามภพเนาะ นี่ แต่เฮาบ่ฮู้จักนี่ มันละเอียดไปเรื่อยๆ ก็เลยเป็นทุกข์ ตายปั๊บ วิญญาณ จิต ความคิดกับความรู้สึก หรือจิตวิญญาณ เอิ้นว่าจิตวิญญาณ ออกจากร่างไปแล้วก็ไปตามที่เจ้าของคิดเด้ มันไปวาดภาพไปแล้ว คือคนป่วย คนป่วยเวลา ที่จริงแล้ว สิ่งที่เขาจดจำสำนึกเอาไว้ในใจ เขาจำไว้ในใจเขาเนาะ เวลาเห็นหยังก็ซ่าง สติบ่มี คนบ่มีธรรมบ่มีสติดอก บ่ต้องไปพูดถึง แม่นแต่ว่าเจ้าของมาก็ซ่าง บ่มีธรรมคือเก่า ถ้าเห็นนั่นเห็นนี่ โอ้ย บักนั่นมาแล้ว บักนี่มาแล้ว ผู้นั้นมายาม ผู้นี้มาเยี่ยม หลีกทางเขาแม่สู หลีกทางเขาแม่สู ก็มี โอ้ย พญายมบาลมีอีหลีตัวนี้ก็มีเด้ เดี๋ยวเห็นสัตว์นั่น เดี๋ยวเห็นสัตว์นี่ เดี๋ยวก็ว่าผีมา เดี๋ยวก็ว่าเปรตมา เดี๋ยวก็ว่าคนผู้นั้นตายไปแล้ว แท้ที่จริงมันเป็นจิตใต้สำนึกที่มันฝังไว้ แต่ว่าบัดนี้มันนอน มันบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง ทำงานเฉพาะความคิด หังเป็นงานโดยทางโลก จักว่าความคิดทำงานเด้ ไปนึกถึงผู้นั้นผู้นี้ไว้ แม่นสิจื่อได้ตั้งแต่น้อยๆ พุ้นก็ซ่าง ปึ๊บขึ้นมาแล้วมันเป็นภาพขึ้นมาเลย เจ้าของได้ปรุงแต่งเอาเอง เป็นภาพขึ้นมา ปรุงแต่งขึ้นมา แม่ใหญ่อันนั้นมาแล้ว แม่ใหญ่นี่มาแล้ว ถามกันไปเลยเด้บัดนี้ แท้ที่จริงแล้ว เจ้าของได้วาดภาพเอาเอง จักว่า เจ้าสำบายอยู่บ่แม่ใหญ่ จั่งซี้ก็มี ผู้นั้นมาบ่ ผู้นี้มาบ่ เว้ากันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย แท้ที่จริงเว้ากับความคิด ในความคิดของคนเฮาคือมีอยู่สองคนเด้ จักบ่ล่ะ มีสองคนเด้อ เว้ากับเอง เว้ากับของนั่นแหละ ตัวหนึ่งดี ตัวหนึ่งเลว ตัวหนึ่งถาม ตัวหนึ่งตอบ มันเลยเป็นจั่งซี้อีหลี เป็นจั่งซั้น แล้วจั่งว่าเวลาคนป่วย ถ้าเห็นอันนี้ว่าเป็นโทรศัพท์ก็ฮัลโหล มาทางใดโลดแหล้ว อีหลีนั่นแหละ ถ้าเห็นข้อลอยขะแดจับได้ ถ้าว่ามันเป็นของกินก็แหนกิน งับงับงับ คือมันคิดไปพ้อข้าวโพดก็แหนข้าวโพด คิดไปพ้อบักม่วงก็กินบักม่วงเด้ คิดไปพ้อนั่นพ้อนี่ นี่เฮาบ่รู้เท่าทันความคิด เพราะว่าความคิดมันเร็วกว่าเบิดทุกอย่างอยู่แล้ว คิดพ้อปั๊บนี่ มันจินตนาการตัวนั้นก็กัดกินอันนั้นแหละ เยอะ กัดกินเจ้าของก็ยังมี นั่นว่านี่ข้อยก็เห็นมามาก อยู่โรงพยาบาลนี่ข้อยก็ซ่อมเบิ่งหลายอันหลายอย่าง โอ้ แนวนี้ก็มี แนวนี้ก็มี ก็นำเข้ามา นำเข้ามาฝึกหัดดัดเจ้าของเองนั่นแหละ ก็ฝึกสติแล้วบัดนี้ ถ้าเฮามีสติรู้เท่าทัน อย่าคิดปรุงแต่งไป บ่มีสิ่งใดๆ ที่เฮ็ดให้เฮาย้านหวาดกลัวจักอันจักอย่างเลย เพราะว่าเฮาบ่คิด เข้าใจบ่ล่ะ ถ้าหยุดความคิดตัวนี้ได้ปึ๊บ ความพอใจกับบ่พอใจมาจากไส ความย้านและความบ่ย้านสิมาจากไส มันบ่มีอิหยังเลย แต่ว่าตามธรรมดาแล้ว ความคิดนั่นมันก็มีอยู่ซุคน แม้พระอรหันต์ก็คิด แต่ว่าเพิ่นคิดแต่ที่จะทำประโยชน์กับส่วนรวมและโลก นั่นว่าเฮ็ดประโยชน์ทั้งนั้น บัดนี้เพิ่นบ่มีดีบ่มีชั่ว เพิ่นบ่ยึดติดในดี บ่ได้ยึดติดในชั่ว บ่มีบาปบ่มีบุญสำหรับเพิ่นแล้ว สิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร เข้าใจบ่ล่ะ อันนี้เหมาะสมกับสมณะสารูป อันนี้ไม่เหมาะสมกับสมณะสารูป อันนี้เป็นประโยชน์แก่สัตว์ อันนี้เป็นประโยชน์แก่หมู่คน อันนี้เป็นประโยชน์ต่อคนป่วยหมู่มาก คือจั่งคิดเรื่องสร้างโรงพยาบาล คิดเรื่องสร้างโรงเรียน คิดเรื่องสร้างถนนหนทาง นี่คิด แต่ว่าบ่เป็นเจ้าของจักว่า บ่ได้ให้ผู้ใดมาย่องพร้อม อุ้ย โรงพยาบาลกู รถกูบริจาค ถนนกูสร้าง ผู้ใดมาว่า อุ้ย เฮ็ดหยังจั่งซี้ ก็บ่มีสูน อยากว่า บ่มีความโมโหโทโสเข้ามา ผู้ใดมาย่อง โอ้ย ดีจั่งซั้นซี้ ก็บ่มีความปลื้มปีติดีหยังบ่มีอีก เพราะว่าเขาเจ้าทันแล้ว อยากว่า คำเว้าพัวเข้ามานี่ตก ตาเห็นตก คือบ่เก็บเข้าไปคิดนั่นเอง ตกนั่นน่ะ ตกลง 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 อย่างอื่นๆ บัดนี้ เพิ่นทั้งเห็นหลายกว่านั้น ในโลกทิพย์เป็นบ่ ถ้าสิไปเห็น ถ้าขนาดพวกเฮาเห็นกันส่ำนี้ก็ยังคิดมากพอแฮงแล้วเนาะ เห็นเบิ่งลุงป้าอาอาว ลูกหลานเหลนหลอน เฮาก็ยังคิดมากเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่งปรุงแต่งให้เขาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ตามเจ้าของเนาะ บัดนี้เพิ่นโลกเพิ่นก็เห็นคือเฮา แต่เฮาบ่เห็นคือเพิ่น เพราะหยัง โลกทิพย์ต่างๆ สิบ่ไห้ย้อยๆ อยู่บ่ ถ้าว่าไปเห็นปู่ย่าตายายตกนรก ไปเห็นพ่อเห็นแม่ตกนรก เห็นลูกเห็นหลานตกนรก แม่นบ่ล่ะ เนี่ย เบิ่งความจริงมันโลดนี่ นี่เขาเจ้าชินในการไม่ปรุงแต่งในตา ในหู ในจมูก ในลิ้น ในกายแล้ว ใจนี่มันฮู้จุดของมันแล้ว มันหยุดแล้ว ไปเห็นยายน่ะ ไปเห็นผัวตกนรกเป็นเปรตบ่ จั่งซี้ ไห้แล้ว โอ้ย เฒ่า เจ้าคือเป็นจั่งซี้ เจ้าคือซ่อยเหลือคนอยู่ แม่นบ่ โอ้ย คือเป็นจั่งซี้ล่ะ นั่นแหละ ความคิดเกิดมโนภาพ นั่นแหละ ความรู้สึกก็เกิดขึ้น ไม่พอใจ บ่พอใจเด้นั่น ก็ไห้ก็ฮ้องไว้ล่ะ นั่นแหละ ถ้าอยากฮู้อะ พยายามอยู่กับตัวเองให้มาก ภาษาธรรมเพิ่นเว้าง่ายๆ เด้พระ อยู่กับเจ้าของหั่น เนี่ย บ่เข้าใจบัดนี้เนาะ ผู้ใดก็ดี เข้าทันให้มันจิต เข้าทันจิตให้มันทัน เรียกว่า มันก็จิตในจิต เป็นหยังคือว่าจิตในจิต ตัวหนึ่งเป็นสติ ตัวหนึ่งสิเป็นตัวคิด อันใดผิด อันใดถูก อันใดสิควรละ ควรปล่อย ควรวาง จั่งซี้ เพิ่นเอิ้นจิตในจิต สิเพิ่นว่ามีคนสองคนเว้ากัน คือเจ้าของเองเว้ากัน นั่นล่ะ เป็นจั่งซั้น ถ้าผู้ใดเข้าทันจิต รู้เท่าทันความคิด แล้วมันก็หยุดของมันเองอะ ภพชาติก็ดับในขณะนั้น อย่าเพิ่งว่าเฮ็ดบ่ได้ ก็สิไปเทียบกับเพิ่นว่าเฮ็ดได้ตลอด 24 ชั่วโมง จนว่าไม่มีกาลไม่มีเวลาแล้วบ่ เขาเจ้าบ่มีเวลาแล้วเด้ บ่มี มีแต่อากาลิโก อยากว่า มันเป็นจั่งซั้นของมันนะ มันเป็นจั่งซั้น บัดเฮาให้มันทันแต่ละอันแต่ละอย่าง เดี๋ยวมันก็ค่อยรวมใส่กันเอง เข้าใจบ่ล่ะ คือให้มันทันแต่ละความรู้สึก แล้วดับความคิดออก บ่มีความรู้สึกตาม นั่นแหละ มันขาดหม่องหั้น นั่นแหละ เอาพอ
สาธุ
นี่แหละพร รู้จักบ่ พร